ครับ สวัสดีครับ ผมปวีณ เจมส์บริษัทนะครับ เจ้าพ่อโปรโมชั่นกระจกรถยนต์และฟิล์มกรองแสงนะครับ นอกจากโปรโมชั่นนะครับที่แบบผมตั้งใจทำแบบสุดๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี 1 เกร็ดความรู้นะครับที่สำคัญมากๆนะครับ คือความปลอดภัยสูงสุดจากการติดตั้งกระจกรถยนต์ที่ได้มาตรฐานและถูกวิธี ครับในส่วนของกระจกรถยนต์นะครับ ในเรื่องของความสำคัญเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับในการขับขี่นะครับ กระจกนะครับจะต้องมีความใสนะครับ ไม่หลอกตา แล้วก็สำคัญคือรู้สึกว่าสบายตาในการขับนะครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นมาตรฐานของผู้ผลิตอยู่แล้วนะครับผมในส่วนที่หลักๆที่สำคัญอีกเหตุผลหนึ่งคือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ผมได้มีโอกาสที่ได้เห็น คลิปวิดีโอนะครับหลายเหตุการณ์เลยนะครับ ที่มีคนเนี่ยขับรถนะครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ คนในรถเนี่ยเกิดทะลุ ออกมาจากตัวรถเลยนะครับ ซึ่งเกิดจากการติดตั้งกระจกรถยนต์แบบไม่ถูกวิธี นะครับผมก็นะผมก็เลยอยากที่จะเห็นข้อมูลตรงนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเราควรจะดูจากอะไรบ้างครับผม ครับสำหรับรถทุกคันเลยนะครับ กระจกบานหน้านะครับ 100% นะครับเป็นกระจกลามิเนต2ชั้นนะครับ ส่วนกระจกที่เป็นบานข้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงบานหลังเนี่ยตรงนี้จะเป็นกระจกชั้นเดียวนะครับ หรือเรียกว่า temper glass นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีการดูนะครับ กระจกรถยนต์ที่ถูกต้องถูกวิธีดูกันยังไงครับ วิธีในเรื่องของการดูกระจกรถยนต์นะครับ ก็คือสังเกตได้เลยครับจากมุมของกระจกนะครับ ถ้าเป็นกระจกชั้นเดียวนะครับ จะระบุว่าเป็นtemper glass นะครับ ถ้าเป็นกระจก 2 ชั้นเนี่ยก็จะระบุว่าเป็น laminate นะครับผม แล้วก็ในส่วนของผู้ผลิตนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในประเทศไทยนะครับ จะมี 2 ผู้ผลิตหลักเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของกระจกรถยนต์ส่งโรงงานส่งเข้ากับโรงงานประกอบนะครับหนึ่งก็คือมีโรงงานอาซาฮีนะครับสองก็มีโรงงานของเซงโกแบนซิกุลิกนะครับ จะมีอยู่ 2 โรงงานนี้หลักๆ เท่านั้นนะครับในประเทศไทยนะครับแต่ในส่วนของวิธี การดูนะครับ เรื่องของกระจกแตกยังไงว่าเป็นชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู สำหรับกระจกนิรภัย 2 ชั้นนะครับ ลักษณะการแตกนะครับ จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นะครับคำว่าเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่า แตกในลักษณะที่เป็นใยแมงมุมนะครับ แล้วก็ มันไม่สามารถที่จะมีเศษกระจกที่จะกระเด็นเข้ากับตัวรถได้เลยนะครับ มันถึงเรียกว่ากระจกนิรภัย 2 ชั้น หรือกระจกลามิเนต ลักษณะการแตกของกระจก temper นะครับ หรือกระจกชั้นเดียวนะครับ โอ้โหนะครับ ลักษณะการแตกนะครับก็จะเป็นแตกแบบเม็ดข้าวโพดนะครับยิ่งถ้ากระจก ที่เป็นชั้นเดียวนะครับไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเศษกระจกตรงนี้ก็จะ กระเด็นเข้ามาโดนคนขับได้นะครับนี่คือกระจก temper glass ครับ ครับกระจกได้มาตรฐานแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยวิธีการติดตั้งกระจกรถยนต์แบบมาตรฐานและถูกวิธีนะครับวงเล็บนะครับจากช่างที่เป็นมืออาชีพเท่านั้นนะครับผมนะครับคราวนี้นะครับ แบ่งกลุ่มรถง่ายๆเลยครับกลุ่มรถญี่ปุ่นนะครับกลุ่มรถยุโรปนะครับผมนะครับคราวนี้นะครับนอกจากกระจกแล้วเนี่ยเราจะมีในเรื่องของ กาวนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า PU แล้วครับหรือ Polyurethane นะครับผมถ้าเป็นรถกลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับ PU ที่ใช้นะครับต้องเป็นของ Sunstar เท่านั้นนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มของรถยุโรปนะครับสิ่งที่ต้องใช้เลย PU ของ Sika เท่านั้นนะครับผม ครับสิ่งที่ไม่ควรใช้เลยนะครับกับรถคุณนะครับก็คือกาวนะครับที่เป็น ซิลิโคนนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกาวเส้นนะครับที่เป็นกาวเส้นม้วนๆนะครับตรงนี้ไม่ควรใช้เลย และ2ขั้นตอนที่สำคัญสุดๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของการที่เราต้องมีตัว primer นะครับในการทาเพื่อยับยั้งสนิมนะครับที่เกิดจากบ่าของรถของเรานะครับผม นะครับและส่วน อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือการที่เราจะต้องมี activator นะครับในการที่จะแบบ ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับเพื่อปรับสภาพของกระจกก่อนที่จะยิงกาว สำหรับข้อมูลที่ผมตั้งใจทำในวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับกระจกรถยนต์และฟิล์มนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้เลยนะครับผมจะตอบทุกคำถามนะครับผมปวีณ เจมบุรเศรษฐ์เจ้าพ่อโปรโมชั่นกระจกรถยนต์และฟิล์มสวัสดีครับ